ช่วงเกาะติดอาเซียนในสัปดาห์นี้ จะพาคุณผู้ชมไปชมการเตรียมความพร้อม ด้านการบริหารและการจัดการสมัยใหม่ ของผู้บังคับบัญชากลุ่มงานสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ณ เนการาบรูไนดารุสลาม พร้อมเรื่องน่ารู้ทางด้านการเมืองการปกครองของประเทศนี้กันค่ะ
การรวมตัวกันของประเทศสมาชิกอาเซียน เป็นประชาคมอาเซียนที่จะเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทำให้แต่ละองค์กรเกิดความตื่นตัว พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น รวมถึงสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ซึ่งที่ผ่านมาได้มีการเตรียมพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนอย่างดีที่สุด ในฐานะหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบงานด้านวิชาการและธุรการของวุฒิสภา หนึ่งในโครงการที่มีขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาคือ การศึกษาดูงานด้านการบริหารจัดการสมัยใหม่ของผู้บังคับบัญชากลุ่มงานณประเทศสมาชิกอาเซียน ซึ่งในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้น นางวรารัตน์อติแพทย์ รองเลขาธิการวุฒิสภา ได้นำผู้บังคับบัญชากลุ่มงานศึกษาดูงานด้านการเมือง ณ เนการาบรูไนดารุสซาลาม โดยได้เข้าเยี่ยมคารวะเลขาธิการสภานิติบัญญัติแห่งชาติบรูไน พร้อมทั้งรับฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมด้านการบริหารจัดการ เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของสภานิติบัญญัติแห่งชาติบรูไน และเข้าเยี่ยมคารวะเอกอัครราชทูตณกรุงบันดาเสรีเบกาวัน รวมถึงรับฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับข้อมูลด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมการพัฒนาความเป็นผู้นำและนวัตกรรม เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ของเนการาบรูไนดารุสซาลาม ทั้งนี้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และเป็นช่องทางในการขยายความร่วมมือ และสร้างเครือข่ายในการแลกเปลี่ยนบุคลากร ของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา การศึกษาดูงานครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีในการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์การทำงาน ทั้งยังเป็นช่องทางในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐสภา ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการประสานความร่วมมือกันในภายภาคหน้า รวมทั้งทำให้ผู้บังคับบัญชากลุ่มงาน สามารถนำความรู้จากการศึกษาดูงาน มาประยุกต์ใช้กับภารกิจของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นต่อไป
สภานิติบัญญัติแห่งชาติบรูไนนะคะ ก็คณะเนี่ยได้มีโอกาส เข้าไปรับฟังบรรยายจากท่านเลขาธิการสภานิติบัญญัติแห่งชาติ คนที่หนึ่งนะคะในเรื่องของโครงสร้างทางการเมือง คือจริงๆแล้วบรูไนเนี่ยมีการปกครองแบบระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์แล้วก็มีสภาสาม สามสภาประกอบไปด้วยหนึ่ง สภาองคมนตรีนะคะสองก็เป็นสภาคณะรัฐมนตรีแล้วก็สามเป็นสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็คือรัฐสภาไทยเหมือนเรานี่แหละค่ะเพียงแต่ว่าเขาจะมีระบบสภาเดียวนะคะก็จะมีสมาชิกเพียงแค่สี่สิบห้าท่าน สามสิบท่านเนี่ยก็จะมาจากการแต่งตั้งจาก สุลต่านกษัตริย์บรูไนส่วนอีกสิบห้าท่านก็มาจากการเลือกตั้ง จากประชาชนในเขตพื้นที่ต่างๆบรูไนเนี่ยเป็นประเทศที่มีระบบรัฐสวัสดิการที่ดีมากนะคะ หมายถึงว่ารัฐเนี่ยจะเข้ามาเป็นหลักประกันในด้านการศึกษา แล้วก็ด้านที่อยู่อาศัยหรือการเคหะเนี่ยนะคะแล้วก็การรักษาพยาบาลบรูไนเนี่ยจะเป็นประเทศที่ไม่เก็บภาษีจากประชาชนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่เกิดจากการเมืองก็มักจะไม่เกิดขึ้นนะคะ การที่ ไปศึกษาดูงานในระดับผู้ปฏิบัติงานเนี่ยถือว่ามีความสำคัญยิ่งนอกจากจะเป็นโอกาสที่ดีของ ของพวกเราแล้วนะคะ ก็ยังเป็นช่องทางทำให้เป็นการเสริมสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐสภาด้วยกันนะคะอีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างความเป็นมิตรที่ดีทางด้านวัฒนธรรมในอนาคตอีกด้วยค่ะ ประเทศบรูไนเป็นประเทศที่มีความสงบมากนะคะ แล้วก็ประชาชนใช้ชีวิตด้วยความเรียบง่าย ใช้ชีวิตด้วยความเรียบง่ายดูแล้วก็มีความสุขดีนะคะ อีกอย่างก็คือว่าสิ่งที่ประทับใจก็คืออาคาร สถานที่ทำงานคือใหญ่โตมาก ค่ะสวยงามอย่างเช่นอาคารสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่ไป ก็คือดูเป็นทันสมัยมากนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของศาสนาก็คือประชาชนเนี่ยเขาจะเคร่งครัดในเรื่องของการนับถือศาสนามากนะคะ ก็ ถ้ามีโอกาสได้ไปก็จะไปอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ก็สุดท้ายก็จะขอขอบคุณท่านผู้บริหารที่ให้ความสำคัญในโครงการนี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณที่ให้โอกาสในการเดินทางไปศึกษาดูงานเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะขอบคุณค่ะ
लड़कों की उंगली पे नाचे है जमाना, ओ लड़कों की उंगली पे नाचे है जमाना। सिंपल ये फंडा है कुड़ियों को बताना, लुटे नहीं लुट जाए, जीते नहीं पट जाए, कुड़ियां है जेबों में रख
จากการที่ได้มีโอกาสเดินทางไปศึกษาดูงานณสถาบัน ไอ แอล ไอ เอ นะคะทำให้ได้รับทราบว่าสถาบันแห่งนี้เป็นสถาบันที่มุ่งเน้นการพัฒนา ภาวะผู้นำนวัตกรรมให้กับบุคลากร ค่ะสำหรับสถาบันแห่งนี้ส่วนใหญ่ก็จะเน้นตั้งแต่ระดับ เด็กเลยนะคะไปจนถึงระดับคนทำงาน ในการฝึกอบรมสร้างศักยภาพสามารถนำประยุกต์ใช้ในการทำงานได้จริงซึ่ง เขาก็จะมีการอบรมตั้งแต่ ระดับต้นระดับกลางระดับสูงนะคะแล้วก็สามารถนำมาพัฒนาศักยภาพค่ะสำหรับประเทศไทยนี่ก็จะมีสถาบันพระปกเกล้าค่ะซึ่งจะเป็นสถาบันที่ พัฒนาศักยภาพของไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารระดับต้นระดับกลางระดับสูงทางภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะคะซึ่งทาง สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาเนี่ยก็ได้มีเปิดโอกาสให้ข้าราชการของสำนักงานเราเนี่ยได้ไปอบรม ในทุกระดับค่ะแล้วก็เราก็สามารถนำมาปรับใช้ในการทำงานของเราได้สามารถถ่ายทอดสู่ผู้ใต้บังคับบัญชาให้นำมาปรับใช้ในการทำงานได้ค่ะจากการที่ได้เดินทางไปรับทราบ เกี่ยวกับสถาบันแห่งนี้นะคะก็ทำให้ได้ทราบว่าสถาบันแห่งนี้ปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะได้มีการขยายเข้ามาทางแถบเอเชียนะคะว่าจะได้มีการส่งบุคลากรของ ในในแถบเอเชียไปฝึกอบรมกับสถาบันแห่งนี้ซึ่งในประเทศไทยเราก็มีส่งบุคลากรไปอบรมบ้างแล้วอะค่ะแต่สำหรับทางหน่วยงานเราก็ยังไม่ได้มีความตกลงกันแต่ถ้าในโอกาสต่อไปถ้าทางสำนักงานเรามีแนวทางที่จะ ส่งบุคลากรไปฝึกอบรมที่สถาบันแห่งนี้ก็จะเป็นการดีมากค่ะหลักสูตรของเขานะคะก็จะแบ่งเป็น มีหลักสูตรการบริหารระดับต้นใช่ไหมคะระดับกลางระดับสูงแล้วก็จะมีหลักสูตรเกี่ยวกับการเจรจาต่อรองแล้วก็การแก้ปัญหาความขัดแย้งซึ่งตรงนี้การแก้ปัญหาความขัดแย้งการเจรจาต่อรองเนี่ยเราก็น่าสนใจอะค่ะเพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับทางการเมืองด้วยเราก็น่าจะได้เข้าไปอบรมหลักสูตรนี้ด้วย ก็จากการที่ได้มีโอกาสไปครั้งนี้นะคะก็คือประเทศบรูไนเนี่ยเขายังคงความเป็นเอกลักษณ์ของเขามี หมู่บ้านกลางน้ำตรงนี้ประทับใจมากเพราะว่า ประเทศบ้านเราเนี่ยบางครั้งก็อะไรที่มันเก่าๆก็ไม่มีแล้ว สำหรับทางบรูไนเนี่ยเขามีหมู่บ้านกลางน้ำแล้วก็ได้ข้ามไปดูความเป็นอยู่เขาก็ยังใช้เรือข้ามไปข้ามมานะคะตรงนี้ประทับใจมากแล้วก็บ้านเขาก็จะเป็นบ้านไม้อยู่ตรงกลางทะเลค่ะ ก็ความเป็นอยู่ของเขาก็ยังอยู่แบบว่า เป็นสังคมไม่ไม่ใหญ่อยู่ในเหมือนคล้ายๆสังคม ปิดแต่จริงๆก็ไม่ได้เป็นสังคมปิดนะคะคือเขาก็อยู่ในส่วนของเขาอะค่ะ
การศึกษาดูงานเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ด้านการบริหารจัดการสมัยใหม่ของผู้บังคับบัญชากลุ่มงานณเนกาลาบรูไนดารุสซาลาม ในครั้งนี้นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ในการพัฒนางานด้านนิติบัญญัติให้มีความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ไทยสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินในเวียดนาม พร้อมเดินหน้าสู่ผู้นำพลังงานอาเซียน เมื่อปลายเดือนมิถุนายน ตัวแทนบริษัทกฟผ.อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด และกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้า สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ได้ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจ หรือ เอ็ม โอ ยู โครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนกวางจิ โดยจะมีการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิง ณ เขตเศรษฐกิจพิเศษ จังหวัดกวางจิ มีกำหนดแล้วเสร็จของหน่วยที่หนึ่ง ช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และหน่วยที่สอง ประมาณเดือนธันวาคมในปีเดียวกัน โดยการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินดังกล่าว นอกจากจะเอื้อประโยชน์ต่อประเทศสมาชิกอาเซียนแล้ว ยังเป็นการปูทางให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เป็นผู้นำด้านพลังงานไฟฟ้าในภูมิภาคอาเซียนด้วย